เมื่อก่อนหน้าอกก็จะดูหย่อนยานดูไม่น่ามองดูแห้งๆหลังจากเสริมไปแล้วตัวไหนฉันก็ใส่ได้สวยแน่นอนดูเป็นธรรมชาติเหมือนแม่ให้มาตั้งแต่เกิด <laughs> เมื่อก่อนหน้าอกก็จะดูหย่อนยานนะคะดูไม่มีเนินนมดูไม่น่ามองดูแห้งๆก่อนที่เราจะมาเสริมหน้าอกค่ะเราไม่มีความมั่นใจที่จะแต่งตัวไปเที่ยวอยากใส่ตัวไหนก็ใส่ไม่ได้เพราะว่ากลัวไม่มั่นใจในตัวเอง หลังจากเสริมมั่นใจตัวไหนฉันก็ใส่ได้สวยแน่นอนพอใจมากไม่เจ็บเลยค่ะใช้ชีวิตปกติชิลๆมากทำงานสบายมากเลยค่ะแผลไม่บวมเลยและแทบจะไม่เห็นรอยเลยด้วยซ้ำตอนนี้แผลมันจะเป็นขีดเส้นแบบสั้นๆแทบไม่รู้เลยว่าเราไปทำมา ก่อนมาทำไม่ได้คาดหวังไว้มากแต่สิ่งที่ทำออกมาเกินความคาดหวังของเรามากเพราะว่าทรงหน้าอกที่ทำออกมาสวยดูเป็นธรรมชาติมากเหมือนแม่ให้มาตั้งแต่เกิดอยากจะขอบคุณคุณหมอมากๆนะคะที่ไม่ทำให้ผิดหวังในการเข้ามาฝากสำหรับคนที่กำลังตัดสินใจอยากจะทำหรือว่ากลัวเข้ามาปรึกษากับคุณหมอก่อนได้เลยถ้ามาแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนค่ะ